ดูครับเกมนี้ฮะแม่งมีแต่ R32 ครับไม่มีอันอื่นเลยรถขี้โกง แย่ มันไฟเบรกยัดหน้าแม่งเลย
เฮ้ย นี่รถปั๊มหรือไงเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะไรทำเลยไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมโดนลุมครับผมโดนลุม ไอ้
โอ้ยลอยรถ
รถลอย
โอ้ย
ลอยรถ
รถลอย
ลอยแล้ว
ลอย
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย รถเหลืองมึงอยู่เฉยๆอ่ะ
โอ้โห
ไปแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้ว
เอ้ย
110มันแรงเลย 83 83 83
เล่นด้วย
ไปเลยไปก่อนเลยไม่รีบ เฮ้ยอะไรเฮ้ย อ้าวมีคนตาย ไปแล้ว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  เอาเฮียชนเฉย ทำใจเย็นๆไหมทำ
ไปแล้วพี่ไว้ที่ร้อน
เรามาตกลงกันไหม ไอ้เฮีย ไอ้ทุกแก่ท่าน เฮ้ยทำไมรถมันเป็นงั้นวะ โอ้ยกูเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรอะไร
รอด้วยรอด้วยรถผมช้า
หมาจ้า อ้าว
เออเอาเลยทำอะไรทำกันเลยเออทำมึงก็ไปทำฝั่งนู้นเนี่ยมาอะไรฝั่งกูด้วยใช่ปะ เฮ้ยคันดำจะสบายไหมเปล่า คันดำสบายไหมอ่ะ
ใช่
อ้าวอยู่ๆก็ไปชนกำแพงเล่นซะงั้น คนเรา กูขับตาม ไอ้ที่หนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่งชนหมอนกู
ใจเย็น
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
นั่นแน่ น้องไม่เบา
เฮ้ยเลี้ยวดีปะวะ เลี้ยวก็ได้
นั่นแน่
เฮ้ยคันดำอ่ะเฮ้ย ดันตูดผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปี๊ดพุ่งปี๊ดโอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
พี่เบียร์ไปแล้วพี่
หมอบ ไอ้เหี้ยรถมันเปลี่ยนเลนที่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
รอด้วย
โหดูสีดำไล่ตูด
จากเกมไม่เฮ้ย2 โลเว้ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ยเจอ83
โอ้โห
เฮ้ยใช่เหรอวะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงจะไปมึงก็ไป นะครับทำนะ
ลอย
ทำนะ
ลอยเลย
ทำนะ ทำ
ไปนู่น
โอ้ยข้างหน้าโอ้โห
เบรกให้ด้วยเบรก
ทำ
เฮ้ย
ไม่ได้วะทำจริงว่ะอย่างน้อยก็ต้อง2 ดาว
กดไม่